อันนี้คือ นี่คืออะไรตัวอะไรสีส้มๆ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันไหน อันนี้คือปลา สีฟ้าชื่ออะไร สีชมพูชื่ออะไรรู้จักไหม ตอนนี้โรงเรียนโบตันคือห้องนอน พอถึงเวลาโบตันก็จะบอกว่า
Me,
บนบ้าน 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 โบตันถืออะไรอ่ะ มันเป็นลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหม
นี่นี่
สวรรค์แป๊บนึงแล้วก็ลงมา นับหนึ่งถึงสิบไอ้เรื่องเรียนไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่เอาสักอย่าง เข้าทางเลยเข้าทาง ผู้ใหญ่ที่เขาอยากให้พวกเราโง่ <laughs> คุณครูไม่อยากให้หนูโง่ แต่ผู้ใหญ่บางคนอยากให้เราโง่
Hot.
Heart บอกไว้ก่อน heart What color is heart? What heart color is heart? What What heart color is? What heart color is? แมนบ่ล่ะฮึ Yellow, yellow, green, blue and green. อันนี้คืออะไร ว่าตันเป่าอะไรลูก เป่าอะไร โดเรมอน เป่าอะไร กระต่าย เป่าอะไร เป่าปลา ลูกโป่งที่ไม่เคยเหี่ยวนอกจากแตก ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ จะห้าโมงแล้วยังไม่ง่วงเลย ตื่นมาแล้วก็นอน ไม่ทำอะไรมากกว่านี้ จะนอนอยู่อย่างนี้อีกกี่เดือนกี่ปีเนาะ แม่ก็ขึ้นอืดขึ้นอืดอ๋ออ๋ออ๋อเสียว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  ตูม ลูกโป่งสวรรค์ค่ะ สวรรค์แล้วก็ล่วงเลย โดเรมอน โดเรมอน ว้าย กลัวโดเรมอน อ่ะ นอนกันเถอะ อันนี้ปลา ปลานีโม่ลูก ว้าย ว้าว นั่นนี่กระต่าย กระต่าย กระต่าย โอ้ น่ารักจังเลย โอเค แค่นี้ก่อนนะ